ไปดูเหตุอุกอาจกันหน่อยนะครับคนร้ายใช้อาวุธสงครามยิงถล่มหนุ่มป่วยจิตเวชเสียชีวิตคารถจักรยานยนต์เลยนะครับหลังออกไปเล่นเกมคาดว่าเป็นอริเก่านะครับตำรวจตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบศพนายอรรถพลอายุ 32 ปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงครามชนิดคาบินเข้าที่ศีรษะแล้วก็ลำตัวรวม 4 นัดนอนตะแคงแบบคร่อมรถจักรยานยนต์อยู่เลยนะฮะที่หน้าบ้านพักหลังหนึ่งที่ตำบลท่าประจักษ์อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากการทะเลาะวิวาทเพราะว่าเมื่อ
ค่ะ
3 วันก่อนนายอรรถพลเนี่ยทะเลาะกับวัยรุ่นในหมู่บ้านชื่อว่าสุชาติก็เลยมีความโกรธแค้นกันก่อนจะตามมาดักยิงจนเสียชีวิตนะครับ
โอ้โหมายิงจนเสียชีวิตเลยนะ
โหดมากอะ
โหดจริงนะคะวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ชะอวดพร้อมตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนครศรีธรรมราชลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อไปหาวัตถุพยานหัวกระสุนแล้วก็ปลอกกระสุนเพิ่มเติมพร้อมทั้งชุดสืบสวนเร่งหาภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสของคนที่ก่อเหตุแต่ว่าในบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ย 3-4 จุดพบว่ากล้องวงจรปิดเอาอีกแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่สามารถใช้การได้
เอาเหรอ
นะคะจริงๆมันจะเป็นหลักฐานสำคัญเลยอะนะ
ทุกครั้งเลยที่เวลาเกิดเหตุพอจะใช้ไม่ได้
ใช้การไม่ได้นะพ่อของนายอรรถพลเนี่ยเปิดเผยนะคะบอกว่าลูกชายเนี่ยป่วยจิตเวชต้องกินยารักษาอาการเพราะว่าเสพยาเกินขนาดเชื่อว่าลูกเนี่ยถูกยิงเพราะว่ามีปัญหากับอริเก่าที่เคยชกต่อยกันค่ะ
ไอ้ชื่อชาติเนี่ยเขาทะเลาะกัน
เขาทะเลาะกันที่ไหนคะคุณพ่อ
ก็ที่ตรงนั้นแหละ
อ๋อในซอยนั้น
ครับ
คุณพ่อพอจะทราบไหมคะว่าเขาทะเลาะกับใครชื่ออะไร
ผมก็ไม่ทราบชื่อ เห็นเขาว่าชาติชาติ
คุณพ่อเคยเจอเขาไหมคะคนชื่อชาตินี้
ไม่ครับ
ขณะที่ชาวบ้านบอกว่าพฤติกรรมของนายอรรถพลเนี่ยเป็นที่เอือมระอาของชาวบ้านเพราะว่ากลางคืนไม่หลับไม่นอนชอบขี่รถเสียงดังปาสิ่งของใส่บ้านคนอื่นจนสร้างความเดือดร้อนรำคาญส่วนเรื่องของคดีเนี่ยตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ